ที่สำนักงานปปช.ในประเด็นร้องเรียนเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับผม ขออนุญาตกราบเรียน จากกรณีที่ มีการอภิปราย ไม่ไว้วางใจแล้วก็มีการลง โหวต เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
มีพฤติกรรม ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล อยู่สองประเด็น
ครับ
ที่กระทำการ ในสภา ห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าสภาใหม่เราเรียกว่า สัมปายะสภาสถาน
ครับ
ถ้าในทางธรรมแปลว่าสถานที่ประกอบกรรมดี จะดีหรือไม่ดี อยู่ที่พี่น้องประชาชน จะพิจารณา ประเด็นที่ผมมาร้อง มีอยู่สองประเด็นที่สำคัญในวันนี้ก็คือหนึ่ง กรณีเรื่องของดอกไม้จันทน์ ที่ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล เอาเข้าไปในสภาแล้วก็ไปวางที่หน้า นั่งของนายกรัฐมนตรี ประเด็นนี้ก็ผมถือว่าชิวๆก็อาจจะจริยธรรมแต่คงจะไม่ร้ายแรงหรือมากมายเท่าไหร่ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย หรือผู้ที่มีส่วนร่วมได้โปรดพิจารณา ในประเด็นของการที่สสก้าวไกลได้ยกป้ายชื่อ รูปหน้า ของผู้ที่ทำ ผิด มาตรา 112 กรณีของจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น มีอยู่สองฉบับสำคัญนะครับ ฉบับที่หนึ่งก็คือจริยธรรมว่าด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 63 ซึ่ง จริยธรรมประมวลจริยธรรมของสสและกรรมาธิการฉบับนี้นั้นสสชุดนี้ทั้งสภาเป็นผู้ร่างมา จริยธรรมอีกฉบับหนึ่งเป็นจริยธรรมที่ว่าด้วย ประมวลจริยธรรมของ ศาลรัฐธรรมนูญ หรือผู้ตรวจการแผ่นดินหรือองค์กรอิสระ ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 219 และในกรณีที่ผมร้องประเด็นชูป้าย บุคคลที่ กระทำผิดมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลนั้น เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 219 และเป็นไปตามจริยธรรมของ หน่วยงานองค์กรอิสระตามมาตรา 19 ซึ่งเขียนไว้อย่างชัดเจนผมเอาให้ดูนะครับ มาตรา 19 ไม่คบค้า สมาคม เป็นคู่กรณีที่ประพฤติผิดกฎหมาย ที่ประพฤติผิดกฎหมาย ตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับ สองคน ที่มีการยกป้ายคือผู้ที่ทำผิด กฎหมายอาญา 112 จะ สรุปหรือยังไม่สรุปอยู่ที่กระบวนการแต่ขณะนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้ว เมื่อ เป็นกรณี การที่พรรคก้าวไกลแสดง พฤติกรรมอย่างนั้นก็ต้องไปดู ว่า